สวัสดีครับ
ตอนนี้คุณอยู่ใน challenge ท้าดวล Speed Test ตรงหน้าของคุณมีชุดข้อสอบอยู่ สอง ชุด เป็นวิชาตามสายการเรียนของคุณ โดยที่คุณจะต้องทำข้อสอบให้เสร็จภายในเวลาที่เรากำหนดให้ นั่นก็คือวิชาละ สิบห้า นาที รวมทั้งหมด สอง วิชา สามสิบ นาที โดยที่คุณสามารถเลือกได้ว่าต้องการทำวิชาไหนก่อน ขอให้โชคดี เริ่มทำข้อสอบได้
ลืมหมดแล้ว
เหลือเวลาทำข้อสอบอีก สิบห้า นาที
ทำไงดีลืมหมดแล้ว
คุณเหลือเวลาทำข้อสอบอีก สอง นาที หมดเวลาทำข้อสอบ
งงมาก ผมนึกว่าผมจะทำวิทย์ได้ ตัวเลขมันไม่ใช่ของถนัดผมเท่าไหร่ แต่ตัววิทย์ผมคิดว่าผมจะทำได้ สงสัยคงโดนหลอก โดนหลอกหมดเลย
คณิตหนูได้ประมาณเท่าที่คิดเลย บางข้อในคณิตคือหนูคิดแล้วมันแบบไม่ได้ตรง choice หนูก็คิดซ้ำหลาย ๆ รอบค่ะ มันทำให้เสียเวลา ส่วนวิทย์หนูก็เยอะกว่าที่คิด
ยากค่ะทำไม่ทันทำได้ไม่กี่ข้อแล้วมันผ่านไปสิบกว่านาทีแล้วก็เลยแบบไปทำวิทย์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบทิ้งคณิตไป
โอ้ก็พอๆเหมือนกับที่คิดไว้ตอนแรกบางอันคิดว่าแบบไม่ได้แต่ว่ามันโอเคกว่าที่คิด เพิ่งทำเสร็จข้อสุดท้ายแบบก่อนเวลาแบบหมดแป๊บเดียวก็เลยแบบไม่มีเวลาทวนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ของมันง่ายอยู่แล้วอะค่ะ ไม่แย่อย่างที่คิด
<laughs> แย่กว่าที่คิดค่ะ เก็บเก็บเข้าไปได้ไหมคะ <laughs> ทำเสร็จเร็วกว่าเวลาแต่ว่าก็มีทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างค่ะ ก็ ส่วนมากทำไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย ได้อยู่ ก็โอโอเคครับครึ่งครึ่งครึ่งก็โอเคแล้ว ก็รู้สึกว่าข้อสอบก็ไม่ยากเกินแล้วก็ไม่ง่ายเกิน คะแนนถึงแม้ก็ก็ ก็โอเคอยู่ครับ
อืม ไม่ค่อยพอใจครับ ฟอร์มตก ตกหนักเลย วิชาที่เราถนัดมันก็ลนไปซะหมด อย่างชีวะอะไรงี้ก็แบบลืมหมดเลย ความยากค่อนข้างโอเคเลยครับ ใกล้เคียงกับข้อสอบจริง การทำข้อสอบบ่อยๆ แล้วก็แบบการทบทวนมันช่วยได้จริงๆครับ พอเราห่างหายไปนานมันฟอร์มตก สุดๆ